แล้วถือกล้องมันเจาะถือ
เองก็ได้กูเองกูเอง
แล้วเหรอครับ
คนไปไหนครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงกันบ้าง
คุณหนีผมมาทำไมครับผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ไม่เมื่อกี้มันโผล่มาครับเมื่อกี้ผมเห็นผี
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับตอนนี้เป็นไงกันบ้างครับฮัลโหลฮัลโหลบัตรจุ้ยฮัลโหลครับเจิด
ผมยังอยู่ครับคุณได้ยินเสียงผมไหม
ผมได้ยินครับผมได้ยิน
ขวัญจุยมารับเขาหน่อยเขากลัวเขาอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องในสุด
เจอบ้างนะจุดเหรอ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการนี่นะครับผมล่าท้าผีนะครับในค่ำคืนนี้นะครับช่วงเวลา4 ทุ่มนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากครับพอดีว่าเราได้รับข่าวสารมาจากชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับที่แจ้งกันมาหลายคนครับผมว่าบ้านหลังนี้นะครับมีประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เราก็ยังไม่ค่อยทราบ
โอ้ยเหี้ยมาโคตรเร็วเลย
เล่าประวัติเล่าประวัติ
นะครับ ผมได้ข่าวมาว่ามีคนผูกคอตายครับ
โอ้ยเขาพูดตรงไหนอะพาผมไปดูได้ไหม ผมอยากเห็นที่เกิดเหตุอะครับ
เดี๋ยว บอกกันนี้เดี๋ยวจะไม่สบายครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีแขกรับเชิญมานะครับหนึ่งท่านนะครับผม
โอเคได้เลยครับ
วันนี้ผมมากับหวานจุยนะครับผมแล้วก็แขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับผมก็คือคุณติ๊ดนะครับผม
ได้เลย ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจให้คุณกิ๊ดทำนะครับผม
ได้เลย
ก่อนที่เราจะไป ล่าท้าผีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกอุปกรณ์กันก่อนนะครับเดี๋ยวรอคุณกิ๊ดเข้ามาแป๊บนึงนะครับ
ผมเข้ามาแล้วครับคุณอะยังไม่เข้าหรือเปล่า
อ๋อเหลือหวานจุยผมครับเดี๋ยวรอหวานจุยแป๊บนึงครับ
อุ้ยอุ้ย
อ๋อเท่านี้ครับ
อ้าวผู้หญิงดำนี่คุณเหรอครับ
ช้านิดนึง
เลือกยังไงกดยังไง
เดี๋ยวเราจะ
F เหรอ
เดี๋ยวผมจะให้คุณหวานจุยแนะนำคุณแล้วกันนะครับผมด้วยความว่าคุณเป็นมือ
อ่าผมพก
อ่านาหยิบไฟฉายไปอันหนึงก่อนครับแล้วนาก็หยิบ
ใหม่นะครับ
thermo ไปก็ได้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ยอันเนี้ยเทอร์โมมิเตอร์อันเนี้ยครับนะมันจุย
ไปไหน เอา ไป
หยิบรีโมทแอร์ไปมันจุย EMF อะไป
ถูหนาวตายเลยหยิบยูโมยอะไรไปอะ
แล้วก็หยิบกล้องถ่ายรูปไปด้วยมันจุย
อะไรเขาไม่เข้า
อะไรหวานจุยแล้วเลือกแบบยากมาหวานจุยต้องเข้า
ไอ้โง่เอ้ย
หวานจุย
ไปเร็วอยากไป
แล้วไม่แล้ว
เข้า
แล้วอะอยากไปแล้ว
เขาก็เป็นคนถ่ายรูปหรอ
ใช่ถ่ายรูปผีอ่ะ
ผมขอตรวจนะครับคุณอุณหภูมิเท่าไหร่เอ่ย
กด คลิกซ้ายคลิก
10.7นะครับมีไข้นิดหน่อยนะครับคุณ
ไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่รูปผม
ครับ แล้วคุณล่ะครับแตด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 
นะนะถ้ามีรอยนิ้วมือรอยอะไรบอกหนูด้วยนะ
ได้ครับ
เฮ้ยรอผมด้วยดิครับ
โอ้ไฟฉายคุณสว่างจังเลยครับไฟฉายผมมองอะไรไม่เห็นเลย
อุ้ย
กางเต็นท์นะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเข้าไปนอนดูเป็นไงครับ เป็นไง
คุณแชมป์ครับผมขอรบกวนนิดนึงนะช่วยรบกวนให้เกียรติรายการนิดนึงนะครับเราอย่าทำเป็นเล่นนะครับ
ว่าไงครับ เอ้า เอ้า เอ้าผม
มันไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะมาเดินเล่นแล้วพูดอย่างนี้ได้นะครับ
โอเคโอเคขอโทษครับขอโทษครับ
มันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วครับคุณแชมป์
อย่า อย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะกัน
ไปต่อครับทุกคน
เราไปไหนกันแล้วครับเนี่ยรอผมด้วยดิ
โอ้คุณเดินช้าครับเขาเดินติดตัวกันเลยครับเนี่ยอุ้ยแอบได้แอบได้ไหมครับ
อยู่นี่
อุ๊ยเกินปุยมุ้ย
เนี่ย อุ้ยตรงนี้มีทีวีครับผมอยากเปิดทีวียังไงครับ
ไม่ใช่ทีวีครับ
เปิดทีวีได้ไหม
เอ้ย ไหนครับทีวีผมบอกก่อนนะครับว่าสถานที่เรามานะครับมันเป็นสถานที่ในป่าแบบป่าดงดิบนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมที่อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอเคครับ ผมถ่ายรูปเฉยๆครับผมจะเก็บภาพความทรงจำดีๆที่พวกเรามาแคมปิ้งกันไว้ครับ
เป็นไงครับอยากเล่นอย่างนี้ได้ไหมครับ
อ๋อโอเคครับผมขอโทษที
อุ๊ย
ต้องไปเอาข้าวสารมาบ้างเฮ้ยเฮียไอ้สัตว์
What?
เป็นอะไรมึงเป็นอะไรกันครับ
อะไร
ไอ้เหี้ยไม้ตกไอ้เหี้ยโทษว่ะไม้ตกน้อง
เสียงอะไร
แล้วถามว่าตกใจไหมผมอาจจะตกใจนะเว้ย
นะ
ตามมาครับตามมาครับ
นี่ถามว่าไฟของผมมีประโยชน์ยังไงนี่ทุกคนลองอยู่เฉยๆครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่พูดมากว่ะ
นี่คุณย้อนอยู่คุณลองอยู่เฉยๆแล้วแตบแตบแตบแต่แดแดบแตบแต
เฮ้ย
อุ๊ย
บแต่แดแดบแตบ
อุ๊ย
เฮ้ย
แตบ
ว้าย
มึงกะเล่นคนเดียวปะเนี่ยไอ้เหี้ยฮะ
คืออะไรกัน
มันจะโดนอะไร
เฮ้ยปิดไฟปิดไฟ
มันจะเห็น
ไอ้เหี้ย
ทุกคนกลัวอะไรกันครับเนี่ย
เขาได้ยินเสียงมันฮืมอ่ะ
คุณแชมป์คุณอย่าทำเป็นเล่นเนี่ยครับมันเกี่ยวกันแล้ว
เกี้ยวกาดแล้วเหรอครับอะไรครับผมจะไม่ทำให้ทุกคนกลัวนะครับทุกคนอุ้ยตรง
อุ้ยมี ghost orb มี
นี้
ghost orb มี ghost orb อ่านจุย
-3ครับ
เอ็ก
ผม -3 ครับ
อุ้ยเราได้ข้อมูลสองอันแล้วเราจะชนะแล้ว
เอ็กซีหรือรีเจ็ค เอ็กซีหรือรีเจ็ค
ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
มี freezing
-4 มี -4แล้วโอ้ยอากาศหนาว
มัน เป็นผีประเภทไหนอ่ะมันเป็นผีประเภทไหนอ่ะ
ผมหนาวผมหนาวเหลือเกิน
ไม่ <chuckles> เราออกไปตั้งหลักก่อนไหมหวันจุยเราได้ข้อมูลแล้ว
-6 แล้ว
ได้คุณออกมาก่อนครับคุณ
-6แล้ว
นะนะคะออกมาก่อน
แชมป์ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเทคให้อัดรูปทรงองค์
ออกมาครับ เอ้ย
อุ๊ย
อาจ
เสียง EMF ดัง
อุ้ย นี่ผมเจอเบาะแสครับ
อุ๊ย อุ๊ยปิดปิดแอบแอบ
อุ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอุ้ยเว้ยมันจิกมุ้ยคันหน้า
ปิดไฟฉาย
มันเกาหน้าให้ผมครับ
เหี้ยมันมาทางกูไอ้สัส
อุ้ยผมเจอแล้วครับผมจะถ่ายรูปเขายังไงอ่ะ
<chuckles> หนูเห็นเขาแล้วเหมือนกันน่ะ
ผมเจอ เขาแล้วครับผมเอามือเกาหน้าผมอุ้ยผมเจอศพคน
ว้าย <chuckles>
เจอศพคนครับ
นะ นะ
ผมเจอศพคนครับเต็มไปหมดเลย
นะหนูโดน
นี่ใครครับไอ้ดำไปไหน อุ้ยมีคนร้องไห้ครับ
นะหนูไม่น่าเดินไปดูน้าเลยอ่ะ
คือเขาเอามือมาบังตาผมมาเหมือนผมคันหน้าเขาพยายามเกาหน้าอ้าวมันโหลดเกมมัน
นะ เปิดเต็นท์หนูเหรอ
loading เกมอะครับ
ไอ้ปัญญาอ่อนนี่มัน
เอาเราตายเหรอ
คือตายหมดเลย
เสือกไม่โดนผีหลอกเนาะ
ผมตายครับผมโดนฆ่าครับ
คือตายหมดเลยเหรอเมื่อกี้อะ
คัน
เอาแบบง่ายด้วยว่ะเจอมันยากไปอ่ะ
ไม่แล้วคือผมต้องกลัวตอนไหนวะเนี่ย
หมันจุ้ยช่วยเขาซื้อของเติมหน่อยดิ
ฮะ
ของ drop หมดเลยอะเมื่อกี้ต้องซื้อของอะ
ไม่แล้วคือเราจะชนะยังไงผมยังไม่เข้าใจแล้วเจอผีเราต้องทำยังไงต่อ
อ่ะนะเดี๋ยวหนูอธิบายก่อนทีเดียวเลยคือเกมเนี้ยมันอ่ะจะให้เราหาข้อมูลว่าผีอ่ะเป็นประเภทอะไร
อ่า อ่า
ก็คือ Ghost Orb อะก็คือมันต้องเอากล้องวิดีโอตั้งไว้แล้วถ้าสมมติว่ามันมีเห็นแบบเป็นเม็ดขาวๆแบบเหมือนฝุ่นอะลอยอะก็คืออันนั้นเรียกว่า Ghost Orb แต่ว่าถ้าสมมติว่าอุณหภูมิมันติดลบแล้วมีควันออกจากปากอะจะเรียกว่า
อ่า
freezing
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเราวางหนังสือไปแล้วอะหนังสือเปล่าๆอะมันถูกเขียนอย่างเงี้ยค่ะมันจะเรียกว่า Ghost Writing
อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาไฟฉายที่น้าถือเป็นไฟเทคเมื่อกี้อะค่ะตามเมื่อกี้เอาไปส่องตามแถวที่อุณหภูมิเราติดลบที่เราไปดูมาแล้วมีรอยนิ้วมืออะเป็นรอยนิ้วมือก็คือมันจะถือว่าเป็น
อ่า เออ
fingerprint แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี dot นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูลองบอกน้าอีกที
ต้องทำไง
แล้วถ้าเจอผีเราต้องทำยังไงอย่างเช่นเมื่อกี้
คือเมื่อกี้เราต้องปิดทุกอย่างเลยค่ะนะแบบปิดไฟปิดอะไรก็หาที่แอบหรือไม่ก็หาที่จุกอะค่ะนะ
อ๋อ
เมื่อกี้
เมื่อกี้กำลัง
ใช่
เขาปิดแล้วนะบัตรเจอมันจะเข้ามาลากเขาเลยอ่ะ
ส่อง Adidas Campus อยู่ดิ
เออมันโหดไง
มันเอามือมาเกาหน้านะเมื่อกี้
เออก็เดินเหมือนกันมันคานมา
ทำไงทำไงเข้าก่อนดีกว่าทำไงเนี่ย
นะ
สถานที่รอบนี้เหมือนจะเป็นบ้านนะครับโอ้โหบ้านสองชั้นนะครับ
โอเคครับเป็นบ้านนะครับเข้าไปในบ้านครับเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเหี้ยมันนะ
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้คุณเรายังไม่หลอกกันเนี่ย
หนึ่งสอง
โห
ใช่
เดี๋ยวผมยืนเฝ้าหน้าบ้านนะครับ
คือคนไม่กลัวผีสองคนอยู่ด้วยกันโอเคครับเข้ามาเลยครับ เซชีสนะครับจุ๊บจุ๊บหนึ่งลูก
เฮ้ย
รูปสวยครับ
คุณตั้มคุณบอกเขาหน่อยนี่
หมายทำเหี้ยอะไรเนี่ย ทางขวาทางขวา
บ้านหลังนี้เหมือนเราจะเคยมากันบ้านหวันจุยไม่เคยปะ
ใช่เราเคยมากันสองคน
อ๋อนี่คือโรงรถครับโรงรถมีไฟโอเค ผมเตรียมถ่ายรูปเลยครับผมอยากเห็นผีครับ
ห้องไหนหวันจุย
ไม่รู้
เฮ้ย
เอ้ยมัน
ใครเปิดน้ำ
ไอ้สัตว์
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
จาก
อุ้ย
กดถ่ายรูปนะกดถ่ายรูปด้วยครับตรงอ่างน้ำอะ
ข้างน้ำมีไหม
อ่างละมีถ่าย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟกันนะครับทุกคน
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ใครเปิดอ่ะ
เปิดเอง
เนี่ยมันเปิด
เปิดเองครับมันเปิดเองครับ
ปิดมัน ปิดประตู
ผมกำลังจะปิดประตูครับ
ไม่มีใครเปิดเมื่อกี้ไม่มีใครเปิดเฮ้ย
แหมมันเปิดเองมันเปิดเอง
เอ้ ยเดี๋ยวก่อนเสียไอ้สัตว์
จดจำขึ้นใจ
ฮัลโหล
ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ใครพูดในเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
โจรพูดในเกม
<chuckles>
คือคุยบอกไอ้นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยกูเรียกมันแมรี่
โอเค
เฮ้ย
ฮัลโหลครับ
คุณแมรี่คุณออกมาเดี๋ยวนี้นะเราอยากเจอคุณแมรี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 55B ที่คุยกันเองแค่คุยวอลเราใช่ปะ
แมรี่ fuck you
เดี๋ยวโซ่ออกไปเช็คทางอื่นให้โอเคไหมอยู่กันไปก่อน
โอเคครับ ได้ครับ
ได้ยินโซ่ไหมคะ
ได้ยินครับบัตรจะได้ยินครับปะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงนางไหม
หวันจุ้ยแต่เขาว่ามันอยู่ในห้องนั้นแหละเพราะตรงนี้อุณหภูมิ มันมากกว่า10หมดเลยอะ
โอเคงั้นเขารู้แล้วเขามองว่าต้องให้มีคนอยู่ในนี้คนหนึ่ง แล้วถือกล้องวงจรถือ
เองก็ได้กูเอง
หวันจุ้ย
เอ๊บแล้วเหรอครับ
ทุกคนไปไหนครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงกันบ้าง
คุณหนีผมมาทำไมครับผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ไม่เมื่อกี้มันโผล่มาครับเมื่อกี้ผมเห็นผี
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับตอนนี้เป็นไงกันบ้างครับฮัลโหลฮัลโหลบัตรจุ้ยฮัลโหลครับเจิด
ผมยังอยู่ครับคุณได้ยินเสียงผมไหม
ผมได้ยินครับผมได้ยิน
หวันจุ้ยมารับเขาหน่อยเขากลัวเขาอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องในสุด
เจอบ้างนะจุดเหรอ
คุณเจิดคุณอยู่ไหม
ฮัลโหลครับ
อยู่ที่นี่คนเดียวเลย
มันจะอยู่ห้องไหนอะ
Hey bro, what's up man?
มันจุ้ยเขาออกมาแล้ว
ไหนมันจะอยู่
ทำไมคนเจอไม่อยากเจอวะไอ้เหี้ย
มันเจอ
What the fuck?
มาด้วยเขาอยู่นี่หนูมาแล้ว
มันจะ โอเคโอเค
มันเกิดตรงไหนอะคะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันโผล่มาในห้องน้ำเลยว่ะจุ้ยกับเขาวิ่งออกก่อน
แสดงว่ามันอยู่ในห้องน้ำแหละมั้งเดี๋ยวเช็คอุณหภูมิให้
Mary
ห้องมาห้องขวาหน่อย
ห้องไหนครับห้องไหนคุณเจออยู่ห้องไหน
หวานจุ้ยอยู่ไหนอะทำไมเขา
ส่องไฟมาส่อง
Mary hello bro.
นั่นใครส่องไฟมันแก้อยู่ข้างห้องน้ำ
อุ้ยมันปิดประตูใส่มันปิดประตูใส่
อยู่ข้างห้องน้ำ
ผมได้ยินเสียงแล้วผมได้ยินเสียงแล้วผมได้ยินเสียงผีแล้วครับ
ใช่มารับกูก่อน
เฮ้ยมันจะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
มันหายใจมันหายใจมันหายใจอยู่แถวนี้
มัน มันจะอยู่ไหนอ่ะอันนี้ใครครับเนี่ยผมจะ
มารับกูหน่อยกูอยู่ในห้อง
มึงอยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
กูอยู่ห้องข้างในควาย
กูอยู่ห้องข้างๆกับมึงนี่ไงนี่ใช่มึงไหมเนี่ย
มึงหาห้องให้เจอแล้วหาห้องให้เจอ
เดี๋ยวหนูไปหาทุกคนอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวหนูไปหา
นี่ทางขวาทางขวาทางขวา
ไม่
ไหนคะอยู่ตรงไหน
อ้า ฮัลโหลครับเป็นไงกันบ้าง
มีคนตายเขาได้ยินเสียงคนตาย
ผมนับ3 2 1เดี๋ยวเราจะเปิดไฟแล้วออกมาเจอกันตรงหน้าห้องน้ำโอเคไหมครับ3 2 1
อุ้ย
ผมพบศพครับ
ก็ถ่ายรูปได้ค่ะคนถ่ายรูปได้
อันนี้เหลือใครบ้างครับเนี่ย
ผม
โอเคครับ
ไม่เขาได้ยินเสียงเขาตอบเว้ยตอบวิทยุอ่ะเมื่อกี้ผีอ่ะ
ตอบว่า
ใช่ปะไม่แน่ใจอ่ะต้องรอฟังใหม่
เฮ้แมรี่แมรี่ ค่อยๆค่อยๆ เอาเฮ้ย
เป็นไงบ้างคะข้างในบ้าน
ผมได้ยินเสียงมันไม่ผมได้ยินเสียงมันเดินอยู่ชั้น2อ่ะ ผมได้ยินเสียงมันอ่ะ
เอายังไม่ไปถึงไหนเลยออกมาทำไม
มาดิมาดิพี่เจิดมาดิพี่โด เอามา
ไปถึงก็ทิ้งเลยใช่ปะ
ไม่ถ้าโซ่บอกว่าให้ปิดทุกอย่างก็คือต้องรีบปิดนะโอเคไหม
ต้องปิดเลยเหรอ
โซ่ดูกล้องอยู่ ตอนนี้ทางสะดวกครับมันยังไม่ออกล่า
ไม่ มา
ไปได้
ต้องทำยังไงบ้างบอกหน่อย
พี่เอาไปวางดิ
หวานจุยเอาของที่โซ่บอกอะค่ะไปวาง
วางดิวางดิพี่ต้อมอยู่กับพี่อ่ะของอยู่กับพี่
กลางพื้นห้องน้ำเลย
เฮ้ย
เปิดด้วยนะคะ
มันปิดประต
ไม่ใจเย็นตอนนี้ยังไม่มีออกล่าตอนนี้ใจเย็นยังไม่มีออกล่าแน่นอน
ู ไม่เอาไม่พี่ต้อมจะหนีทำไมอ่ะ พี่ต้อมก็มาด้วยกันดิพี่
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีรอยนิ้วมือ
เข้าไปได้ค่ะตอนนี้ผีไม่ออกล่าถ้าออกล่าเดี๋ยวโซ่บอกเพราะกล้องมันจะเบลอโซ่ดูได้ เข้าไปเลยครับเข้าไปวางข้อมูลเลย หนังสือเขียนยังคะหวานจุยลองดูหน่อย
เอาไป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 ไม่ มันอยู่กับพี่ เปิดประตูดิ มึงปิดไฟฉายดิพี่
หวานจุยมาแล้วหวานจุย
มึงปิดไฟฉายไม่ดิพี่
ปิดทุกอย่าง หวานจุยมันมาแล้ว ฮัลโหล ยังมีใครรอดไหม
พี่ต้อม
หวานจุยเป็นอะไรไหม
พี่ต้อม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  พี่ต้อมไปแล้ว ผมจะช่วยเขาด้วยเขาอยู่ในบ้าน
หวานจุย หวานจุยเขาไม่มีของหวานจุยออกมาได้ไหมเขาไม่มีไฟฉายเขามองไม่เห็น มันเปิดเขาเปิดประตูรอหวานจุยออกมาออกมาออกมา อุคาประตูเลยอ๋อหวานจุยกดถ่ายรูปเร็วได้เงิน กดถ่ายรูปศพอ่ะ หวานจุยเรามั่วเถอะเดี๋ยวเสียของฟรี
เราไปเก็บของที่เหลือได้ปะ
หวานจุย ไม่ต้องเก็บค่ะถ้าซ่อมไม่ตายของไม่หาย
ไม่ไหววะไอ้เหี้ยต้องคุยกับผีไอ้เหี้ย
เออมา เออมา เฮ้ย
เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ
คุณแชมป์ครับรอด้วยครับคุณอย่ารีบดิ
ไอ้ควายนี่ก็
ผมไม่มี
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวจริงๆไม่ได้ควาย
ผมมองไม่เห็นครับผมมองไม่เห็น เหรอครับผมมองไม่เห็น
อุ้ยผมเจอบ้านนี้น่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ครับ
ไม่หวานหวานจุยหวานจุยต้องนำนะแล้วก็ดูอุณหภูมิด้วยเอาที่
เนี่ย
ก็
มันติดไว้สุด
ครอบครัวนี้เขามีลูก4 คนครับ
พาผมเดินดูครับกับผมมองไม่ค่อยเห็นครับ
เป็นครอบครัวใหญ่
เขาว่าเขาเจอแล้วหวันใจ
อุ้ยเขาเจอแล้วนี่ห้องนี้มี ghost orb มี freezing ด้วยเราได้หลายข้อมูลเลย
ใช่ใช่ ใช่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 ห้องนี้ห้องนี้ต้องเดี๋ยวหาสักมุมหนึ่ง มันอยู่ที่ประมาณ7อะหวันใจ
อลิซาเบธ
ห้องนี้ชัวร์ห้องนี้ชัวร์
อลิซา
เฮ้ยอลิซาเบธอลิซาเบธโทมัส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 
ถ่ายดีถ่ายถ่ายถ่าย
อลิซาเบธโทมัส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 อลิซาเบธโท
เฮ้ยดูผีนี่ดูผีนี่ มันถือเคียวผีมันถือเคียว
ถ่ายถ่าย
มัสตายสิไอ้เหี้ย
ผีมันถือเคียวผีมันถือเคียวผีมันถือเคียว
มีใครถ่ายบ้างเมื่อกี้ ไม่มีใครถ่าย
ไม่มีจะถ่ายอะไรไม่มีกล้องไม่มีกล้องครับ
อ้าวไม่มีใครเอากล้องมาเลย แล้วเมื่อกี้EMF ดังไหมคะ น่าจะ EMF ดังไหมคะ
ไอ้เหี้ยช็อกไปแล้วมั้งน่ะ
น่าจะค่ะ EMF ดังหรือเปล่า
โกรีบปิดเครื่อง
นะ
กูรีบปิด
โอ้มึงโง่จังว่ามึงมันโง่เกินว่ะไอ้เหี้ย
เปิดเลยนะโยน
ไอ้เหี้ยกูกลัว
ทุกคนคะเราชนะแล้วมันเขียนหนังสืออะ
ใช่เหรอ
จริงเหรอ
เราใช่เราออกได้เลยเราครบละ
รอด้วยครับรอด้วยรอด้วยรอเขาด้วยรอเขาด้วย
เหมือนมันจะคุยกับพี่ว่ะ
เออ
มึงก็คุย
อยู่คุยกับมันไปแล้วกันนะ
มึงก็คุยมาไล่ควาย
อลิซาเบธ
แกกับบอสกับบอสคุย
อลิซาเบธ Show me
ทิ้งไว้แค่แหละ
ปล่อยแม่งเลยเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
นะข้างนะ
อลิซาเบธโทมัส
เหี้ยอะไรวะเฮ้ยกล้องสับ
หวานจุยติ๊กติ๊กGhost
กล้องดิ
Writing ครับนะเจอติ๊ก Ghost Writing แล้วก็ Ghost Orb แล้วก
ติ๊กยังไง
็ Freezing ครับกด J ขึ้นมาแล้วไปที่ Evidence ครับหวานจุยมันมี quest อ่ะถ้าเราทำผ่านหมดมันจะได้เงินเพิ่มอ่ะหวานจุยเข้าไปได้ไหม
โอ้โห
หวานจุยเข้าไปโรยเกลือในห้องนั้นให้หน่อยได้ไหม
มานะน้าไปเองน้าไปเองน้าไปเองเอาเกลือมาเกลืออยู่ไหน
นะ
เดี๋ยว
นี่เกลือนี้เลยค่ะนะ โรยรอบๆห้องเลยนะคะ
ต้องกดเร็วนั้นปะ
นะใช่ค่ะกดเลยค่ะ
โน่โน่โน่ โน่ยาวโน่
นะจะเข้าไปเป็นเพื่อนนาติดไหมคะ นี่เนี่ยค่ะเอาเกลือไปอีกขวด
ไอ้เหี้ยน่ะ
ไปละ
นาเจอเขาเข้าไปเป็นเพื่อนนาติดไหมคะ
อ่ะ น้าแพ้เกลือ
เป็นไงบ้างครับนะ
นะมันไม่คันด้วยเอา
ไม่ผื่นขึ้นเลยผื่นขึ้นเลย
เป็นไงบ้างครับนักเก็ตเป็นไงบ้าง
กำลังเข้าห้อง
เฮ้ยนักเก็ตความเครียดเหลือ 37นักเก็ตความเครียดเหลือน้อยมาก
เอาถ้าไปนี่ผื่นขึ้นเลย
นะลองเรียกมันด้วยก็ดีค่ะมันได้เรียกออก
อุ้ยเจอรอยเท้าเจอรอยเท้าเจอรอยเท้าอลิซาเบธ
มันเหยียบแล้วค่ะนะออกมาได้เลยค่ะภารกิจสำเร็จแล้วครับ
เอาวิ่งออกมาเลยนะวิ่งออกมาแล้ว
นะออกมาได้เลยครับ
นะ
ภารกิจผ่านแล้วครับ
นะวิ่งออกมาเลยนะ
Thank you อลิซาเบธ for money Thank you Thank you
ไอ้คิมฟอร์มันนี่
นะออกมาติ๊กเร็ว
ไอ้เหี้ยผีเหี้ยนั่นไม่ค่อยดุอ่ะไอ้เหี้ยนั่นยังดุเลย
เชี่ยไอ้เชี่ยลุงงี้กูเอาถ่ายรูปไปดีกว่ากูเห็นมันยืนถือเคียวเลยนะเว้ยแต่กูไม่มีกล้องอ่ะ
มันเห็นกันหมดอ่ะ
แล้วมึงไม่ถ่ายอ่ะกลัวไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
กูมีกล้องไงควาย
นะกดบายบายกล้องเพิ่มก็ได้ค่ะกดตรงบายอะค่ะมันจะมีให้ซื้อของหาข้อมูลเพิ่ม
ไอ้แชมป์ซื้อดิ
เขาซื้อไปฉายไปละ
มี52อ่ะมี52ตังค์อ่ะซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไรดี
video camera เหรอ
คลิกมั่วๆไปอะค่ะซื้อซื้อซื้อ add ไป
ฮะ
photo แล้วก็กดเอา
โลนะ
เดี๋ยวหนูซื้อให้ก็ได้ค่ะโอ้หนูก็ตังค์
อ๋อ photo camera เนี่ยเหรอ
หมดแล้วอะ ใช่ค่ะ
เอาซะผีกูไปดูไม่น่ากลัวเลยไอ้เหี้ย
เอา
ห้องล่างผมว่าห้องล่างนี่ไงผมเจอละเจอบอสแสละ
ผีชื่ออะไรวะไม่รู้ชื่อผี
กูหวั่นจุดตรงนี้เลยตรงนี้เลยชัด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 
นะไปเดี๋ยวหนูไปเอาไฟแช็กแล้วก็ให้นะเจอจุดก็ได้แล้วเดี๋ยวนะเตรียมถ่ายรูป
อยู่ที่รถเนี่ย
จุดไฟไป
ถ่ายถ่ายถ่ายครับนะถ่ายเลย
ถ่ายเลยเราวิ่งหนีเนาะ เฮ้ยเหี้ยตายวะน่ะ
เอ้าตายได้ไงอ่ะปกติมันไม่ฆ่าไม่ใช่หรอ
มันไม่น่าจะปกติอะ
เหี้ยละ
นะโดนสั่งเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลงมัน
เอากล้องไปหน่อยเดี๋ยวกล้องไปหน่อยเดี๋ยวกล้องอ่ะกล้อง เห็นว่ากล้องถ่ายรูปอ่ะ
หวานจุยได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยิน มาละมาละมาละ
ไม่ไหวอ่ะออกไหมใครอ่ะเหลือโซ่นะเจอเหรอ น่าเจอใช่นะเจอหรือเปล่า
ออกออก
น้ำมันดุเกิน
เอาไปใจกูกลับไปด้วย
นะหนูว่ามันตึงไปอ่ะ
เอาไปด้วยกูกลับไปด้วย วิญญาณกูกลับขึ้นรถด้วย
มันฆ่าทุกวีเลยอะ ทำไงดีวะ
โซ่ลืมไม่โซ่ลืมไปว่าถ้าสมมติว่าเล่นแท่นบูชานั้นน่ะสติมันจะลดอ่ะ
เอา
ใช่
ได้ยิน
หาย
แล้วเราไม่มีอ่ะเรามั่วไหม
เสียงกูป่ะไอ้โจ
ได้ยินได้ยิน
คะ
แล้วมึงโดนฆ่า
เรามั่ว
เอาทำไงอ่ะ
ตายเหรอ
เราติ๊กมั่วเหมือนเดิมอ่ะนะ
เอาเราวิญญาณแล้วกลับมาอยู่บนรถละ
ติ๊กมั่วเหรอ
กลับบ้านกัน
ใช่
เอาของจะหายปะ
ไม่ค่ะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย ดุจังเลยสัตว์
เออทำไมหนีกันอ่ะโอ้โหดูดิหนี
โอ้ย โอ้
ไม่ไหวอ่ะนะไปกันก่อนเลย
แล้วแบบ
เออ
อ่ะ
ไปแบบว่า
เดี๋ยวของตก
ไปแบบไม่อัญเชิญวิญญาณเรากลับบ้านด้วยอ่ะ
นี่ไงกูถ่ายรูปได้10 บาทเนี่ย
อุ้ยผมได้มา93 บาท
เนี่ยกูได้มา 10 บาท
วิทำไมได้เงินเยอะกันจังอ่ะ
60 อ่ะกูได้60รวมอ่ะ
ได้60เหมือนกัน
นี่
ทำไมกูได้10 บาทเองอะ กูถ่ายรูปผีได้คือกูกำลังหามุมเหมาะๆถ่ายอ่ะ
หมอไอ้เหี้ยตายหา
เออกูก็เลยโดนหักคอเลย
ไม่กูเห็นโอเมนพี่ถอยหลังไปคนแรกเลยนะ
ควาย
สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo TV ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV มารับชมโจที่ live stream ได้นะครับผม